พวกเราทั้งหลายได้มาร่วมกันบูชาพระพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติบูชา ชื่อว่าเป็นการบูชาอันสูงสุด พวกเรามาร่วมกันฝึกจิตไปพร้อมๆกัน หงายมือไว้ที่หน้าตัก สูดลมหายใจยาวผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ช้าๆ สูดลมหายใจยาวอีกครั้งหนึ่ง ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ ยกมือขวาขึ้นมา2นิ้วแตะไปที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่คือฐานของจิต สัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ จะมีความรู้สึกวุบ วุบ วุบอยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ จะมีความรู้สึกคล้ายๆหัวใจเต้น เมื่อสัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไปเนืองๆทุกขณะ เราก็เห็นว่าจิตก็อยู่ส่วนจิต ความคิดก็อยู่ส่วนความคิด พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงรวมลงที่จิต เมื่อคุมจิตอย่างเดียวมรรคผลนิพพานจึงหวังได้ ในเมื่อพุทธบริษัทสีทั้งหลายคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาได้เจริญให้มากกระทำให้มาก ซึ่งมหาสติปัฏฐานสี่เหล่านี้แหละพระสัทธรรมของพระพุทธองค์ถึงจะไม่เสื่อมในเมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจะยืนเดินนั่งนอนจะกินข้าวอาบน้ำตามรักษาจิตไปทุกขณะ เพราะบุคคลใดตามรักษาจิตบุคคลนั้นย่อมพ้นจากบ่วงมารได้ สัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไปเรื่อยๆเนืองๆทุกขณะเหมือนน้ำหยดในตุ่มทีละนิดติ้งติ้งติ้งไปเรื่อยๆก็เต็มตุ่มได้ฉันใดเมื่อเรามีอาตาปีคือมีความเพียรเผากิเลสให้เร่าร้อนสัมปชาโนคือสัมปชัญญะสติมาให้มีสติพึงกำจัดอภิชาโทมนัสคือความยินดียินร้ายออกจากโลกเสียให้พินาศ เมื่อทุกคนได้ตามรักษาจิตเห็นการเกิดดับภายในไปเนืองๆชื่อว่าพบที่พึ่งภายในตนเองเมื่อรู้จักฐานของจิตแล้วค่อยๆเอามือออกช้าๆยกมือขึ้นมาทั้งสองข้างเรามาเรียนรู้วิธีการรับส่งกระแสการแผ่เมตตาที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าเมตตาเมื่อเจริญให้มากกระทำให้มากย่อมเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายย่อมเป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลายเทวดาย่อมคุ้มครองรักษาจิตจะตั้งมั่นได้อย่างรวดเร็ว สังเกตความรู้สึกที่มือไว้จะมีกระแสอุ่นๆร้อนๆวุบวุบวับปิดอยู่ที่มือเราเห็นการเกิดดับภายใน คราวนี้ลองขยับมือเข้าออกช้าๆจะคล้ายๆเหมือนมีแรงดึงดูด เหมือนแม่เหล็กดูดไปอยู่ที่มือเรา จะสังเกตความรู้สึกกลางอกไปเรื่อยๆที่มือรู้สึกไปให้เราเรียนรู้สิ่งนี้ว่านี่แหละเรียกว่าอิทัปปัจจยตาทุกสิ่งในโลกล้วนเป็นคลื่นกระแสเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน สัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไปเรื่อยๆที่มือรู้สึกไปเรื่อยๆคราวนี้กลางอกยังรู้สึกไว้อยู่ สัมผัสความรู้สึกกลางอกไปที่มือรู้สึกไป ให้เราเรียนรู้ว่าคลื่นกระแสมีได้รับส่งถึงกันได้ พวกเราก็ร่วมกัน น้อมแผ่เมตตาอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลถวายเป็นพระราชกุศล ถวายพระพรชัยมงคลจากจิตที่ฝึกดีแล้วภายใน สัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ที่มือก็รู้สึกไปมีคลื่นกระแสจะอุ่นๆร้อนๆวุบๆวับๆอยู่ที่มือเรา สังเกตความรู้สึกกลางอกไปเรื่อยๆนี่แหละชื่อว่า ยังพระสัทธรรมไม่ให้เสื่อมในเมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้ว ค่อยๆหงายมือไว้ที่หน้าตัก สูดลมหายใจยาวผ่อนความรู้สึกลงไปที่กลางอกค่อยๆหลับตาช้าๆสัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ ภายในจะสงบไปเรื่อยๆจิตภายในจะปล่อยวางไปเรื่อยๆความคิดก็อยู่ส่วนความคิดจิตก็อยู่ส่วนจิต ความคิดไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่ความคิด เมื่อมีกุศลในการปฏิบัติแล้วน้อมจิตกลางหน้าอก โดยไม่ต้องออกเสียงแผ่เมตตาไปไม่มีประมาณ จากกลางหน้าอกแผ่ออกไปที่มือ คลื่นกระแสจะวุบ วุบ วุบไปเรื่อยๆแผ่ออกไปทั่วตัว แผ่ออกไปทั่วจังหวัด ทั่วประเทศ น้อมกุศลจากจิตภายใน ขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวโรกาส ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 90 พรรษา ในวันที่ 12 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2565 กุศลและบารมี ที่พวกเราทั้งหลาย มีทั้งพระมหาเถระพระเถรานุเถระพระคุณเจ้าทุกๆรูป อุบาสกอุบาสิกาได้เจริญมหาสติปัฏฐาน 4 อริยมัคค์มีองค์ 8 ซึ่งเป็นทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ตรัสรู้ดีแล้ว ขอน้อมกุศลผลบุญนี้ น้อมถวายเป็นพระราชกุศล ถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน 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 ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชน ชาวไทยตลอดกาล